ครับอันนี้ก็เป็นบอ่อน้ําเสียรวมของโรงพิมพน,นะครับซึ่งจะรวมน้ําเสียในกระบวนการพิมพ์ทั้งหมดนะฮะมามรรวมที่บอ่บอบ่อนี้ครับเป็นบอ่อปิดนะฮะลองดูสภาพน้ำนะฮะในรัเข้านวะมาดูอ่ามันก็จะรวมทุกอย่างนะครับมีอยู่ในนี้หมดทั้งน้ำล้างสีน้ำยาฟวาเทนน้ำยาวอเตอร์เบสน้ำมันกา๊าซ เป็นชิ้นขาวที่ใช้เช็ดเครื่องจะปนอยู่ในนี้ครับครับน,น้ําเสียที่อยู่ด้านหลังโรงยิมก็จะถูกปั๊มมานะครับมาเข้าถังตกตะกอนนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีอยู่3ามถังความถก็ประมาณหนึ่งคิวนะครับหลังจากน้ําเสียข้างหลังนะฮะจะถูกดูดมาที่ถังตกตะกอนนะครับในถังตกตะกอนเราจะมีการปรับ pH เนะฮะให้ให้เป็นด่าง ครับโดยการใช้โซดาไฟนะฮะประมาณ p ิประมาณ10ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมสารเร่งการตกตะกอนครับไบโอนเซปเรเตอร์ A และปีตัวนะครับมาล,ลองลองใส่ดูสารสารเร่งการตกตะกอนตัวหนึ่งนะครับเป็นไบโอเซปเรเตอร์ A นะครับโดยปกติแล้วจะเติมประมาณ3ลิตรนะครับต่อน้ำประมาณ1คิวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคนนะฮะด้วยรอบอบประมาณ40รอบต่อนาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาเข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็ปล่อยให้ตกตะกอนเป็นเวลาประมาณสองวันนะครับบางครั้งก็อาจจะ3วัน,นครับถ้าตกตะกอนดีนะฮะก็จะไปข,ขั้นตอนต่อไปนะครับครับอันนี้ก็เป็น ถังหลังจากที่เราใส่สารเร่งการตกตะกอนไปแล้วนะฮะประมาณ1วันนะฮะจะเห็นได้ว่าสภาพน้ําเริ่มเริ่มมีความใสขึ้นนะฮะตะกอนจะตกอยู่ด้านล่างนะครับแล้วน้าใสด้านบนจะอยู่จะอยู่ด้านบนนะครับน้าใสจะอยู่ด้านบนตะกอนก็จะไปอยู่ด้านล่างครับหลจากที่มีการตกตะกอนสมบูรณ์แล้วนะฮะประมาณ2วันที่เราทิ้งไว้น้ําเสียตอนบนก็จะถูกปั๊มนะฮะมาลงบ่กรอง ตัวนี้เราเรียกว่าบ่อกองผ่านครับในบ่อกองผ่านนี้เราจะมีการเติม e m นะฮะประมาณ1นึ่ถังนะฮะประมาณ30ลิตรนะฮะต่อน้ําประมาณ1นึ่งพันลิตรนะครับก็เติม e m ไปในใน,ในบ่อนี้ด้วยนะฮะในขณะเดียวกันบ่อนี้ก็จะมีการเติมอากาศด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเห็นว่าเรามีการเติมอากาศเข้าไปด้วยครับในขณะเดียวกันหลังจากที่ผ่านตรงนี้นะฮะก็จะมาผ่านผ่านกรอง ฐานรองนี้ก็จะทําหน้าที่ดูชับสีเตรนมนะฮะในขณะเดียวกันก็เป็นบ้านนะฮะเหมืนเป็นบ้านให้กับไมโครออร์แกนิซึมที่เป็นประโยชน์ต่อการทําทให้น้ําสะอาดครับทีนี้หลังจาก ผ่านถังกรองนะครับน้ำจะถูกไหลมาโดยธรรมชาตินะฮะจะมาเข้าเข้าบ่อพืชน,น้ำนะฮะในบอ่อพืชน,น้ำนี้ก็จะมีการหมุนวนอยู่ตลอดเวลาที่24ชั่วโมองนะครับให้ดูนะครับในบอ่อพืชน,น้ำนี้จะมีการเติมอากาศอีกสองจุดนะฮะเห็นว่านี่เป็นการเติมอากาศลงไปด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้น้ำหมุนวนนะฮะพืชน,น้ำที่เราใช้นะครับก็จะเป็น เป็นจอกนะครับจอกน้ำนะครับแล้วก็ผักจอบนะครับแต่ก่อนนี้เราเคยใช้ย่าแฝกนะฮะแต่ย่าแฝกไม,ไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีความสามารถในการอยู่ในสภาพน้ำแบบนีไ้ได้ได้ดีนะครับเราเปลี่ยนืูอมาเรื่อยๆครับจนจนได้ตู่สองตัวนี้ที่ว่าเป็นืูอที่อยู่ได้ได้ดีในสภาพนี้นะครับ พืชนะฮรรากพืชี่นนะะชอยู่ในน้ำนะฮะจะเป็นที่อยู่อาศัยนะฮะของจุลินทรีย์ที่เราปล่อยไปกับน้ำา m น้ำหมักชีวภาพของเรานะฮปฏิกิริยาตรงนี้จะเกิดขึ้นประมาณ2วันนะฮะน้ำก็จะใสนะฮะหลังจาก2วันหรือ3วันเราก็จะปล่อยน้ำออกสู่สิ่งแวดล้อมครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวเสริมตัวหนึ่งนะครับที่ที่ช่วยในการดักตะกอนละเอียดนะครับปกติเวลา,ากระบวนการในใ,ในในบ่อพื้นนะ้านี้จะมีตะกอนเกิดขึ้นนะครับเราใช้วิธีใช้ใช้ตะแกรงมุ้งลวดเนี่ยครับมุ้งลวดบริสิกนะรักดับตะกอนละเอียดนะก็จะมีการเอาไปทิ้งเป็นระยะระยะครับจะทาให้น้ำหมันใสขึ้น แต่ว่าน้าน้านี่ก็พร้อมที่จะปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมแล้วนะฮะซึ่งมีความใส pH ก็ประมาณ6.5นะฮะโดยประมาณนะฮะยังไม่ถึงกับเกลดีนะครับก็ประมาณ7.5เราก็พร้อมที่จะปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมนะส่วนการวัดค่าอื่นๆนี่คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องทํากันต่อไปนะฮะว่ายังมีสารอะไรตกค้างอยู่บ้างแต่โดยโดยปกติแล้วในในบ่อน,นี้ก็จะมีปลาอยู่ มีะะปลาช่อนที่เราทดลองปล่อยเข้าไปเลี้ยงดูก็ปลาช่อนก็อยู่อาศัยได้อย่างเป็นปกติครับส่วนนี้ก็คือตะกรอนก้นถังนะครับเ,เราหลังจากที่แยกน้ำส่วนบนไปเข้าบ่อฟองฐานแล้วก็บ่อ,บอพื่นน้ำแล้วนะครับตะกอนก้นถังจะถูกดูดมา แยกมานะครับมาตากที่ลานตากอย่างนี้ครับโดยตากแดดทิ้งไว้ประมาณสี่ห้วันนะฮะก็จะแห้งนะหลังจากแห้งแล้วเราก็จะ,ะเก็บตะกรอนนะฮะไว้ในถังครับครับนี่คือตะกรอนที่หลังจากที่เราตากแดดแห้งแล้วนะฮะเราก็จะแยกเก็บไว้ในถังนะฮะซึ่งส่วนนี้ก็จะรอ,อะทำส่งไปทำลายด้วยวิธีการที่ถูกต้องต่อไป ผลที่เราได้ออกมาจากตะกอนนี้จะเห็นว่าอย่างน้อยก็ไม่ไปปนเปื้อนในน้ำนะฮะไม่ไปปนเปื้อนในสิง่งแวดล้อมซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อวงจรชีวิตหลายๆวงจรชีวิต